CEP's News.
เคยสงสัยหรือไม่ว่าตอนเด็กๆเรามีคำถามมากมาย แต่เมื่อโตขึ้นเรากลับถามน้อยลง เป็นเพราะระบบการเรียนการสอนทำให้เราคิดไม่เป็น หรือเด็กถูกตีกรอบทางความคิด ทางศูนย์จิตวิทยาการศึกษาจึงได้จัดอบรมกลยุทธ์ครูสอนคิด หรือ Socratic Teaching โดยการเชิญมิสเตอร์จอห์นโซล่า ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ทางด้านครูสอนคิดระดับโลก มาฝึกทักษะและเสริมเทคนิคที่หลากหลายให้กับนักวิชาการจากสถาบันการศึกษาต่างๆ เพื่อที่จะเป็นโค้ชในการถ่ายทอดศาสตร์ครูสอนคิดไปยังคุณครูทั่วประเทศค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาในการอบรมกลยุทธ์ครูสอนคิดให้กับคุณครูในโรงเรียนจิตรลดาและโรงเรียนวัดรางบัว เพื่อนำไปใช้ในหลักสูตรการเรียนการสอนของตน โดยมีวัตถุประสงค์ให้เด็กนักเรียนคิดเป็น รู้จักไตร่ตรอง และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีค่ะ เราไปชมภาพเวิร์กช็อปครูสอนคิดที่ผ่านมากันค่ะ
คำถามที่ดีควรจะเป็นยังไงอะคะ ลักษณะคำถามที่ดีควรจะเป็นคำถามแบบไหนคำถามยังไงที่เวลาเราอยู่ในชั้นเรียนแล้วมันทำให้เราสนุกอยากตอบนอกเหนือจากว่าคำถามมันง่ายเมื่อกี้อาจารย์บอกมาบ้าง
แบบให้รู้จักคิดให้วิเคราะห์ไม่ให้เดา
เพราะฉะนั้นคือแทนที่เราจะบอกไปเลย เราก็ถามได้ไหมล่ะ เอ๊ะได้มายังไงอ่ะ นะฮะเอ๊ะมีวิธีอื่นอีกไหมนี่ก็ถามแบบทางเลือกใช่ไหมฮะเพื่อที่จะให้เด็กได้พูดมากขึ้นเพราะ voice ของเด็กเสียงของเด็กสำคัญตั้งแต่วันแรกมาเราบอกงั้นนะฮะ
ผมก็จะเป็นเสนอเมนูต้มยำรวมมิตรครับพิชิตใจเด็กครับ ก็คือทุกอย่างก็จะรวมๆกันแต่ให้เข้าที่ให้กลมกล่อมอย่างละนิดอย่างละหน่อย
วิธีทำก็อันดับแรกเราต้องตั้งกระทะนะคะ บนเตาไฟแห่งความอบอุ่น บรรยากาศในการเรียนของเราต้อง อบอุ่นนะคะ ใส่น้ำมันแห่งความเชื่อมั่นลงไปก็คือ ครูบางคนมักจะมองเด็กทำไม่ได้แน่ๆ จริงๆแล้วยังไม่รู้เลยเด็กยังไม่ได้ลอง เราต้องเชื่อก่อนว่าเด็กทำได้
พริกขี้หนูกระตุ้นความคิดนะคะเล่าร้อนเล่าร้อนกระเทียมไร้อคตินะคะมะนาวเจ้าคำถามน้ำตาลปี๊บเสริมแรงถั่วฝักยาวความเข้าใจ
สิ่งที่สามกลุ่มเหมือนกันสังเกตมีอยู่สองอย่าง
น้ำตาล
คือความรักนะคะหนึ่งความรักสอง เสริมแรงบวกเสริมแรงสองอย่างนี้
กระบวนการการเรียนรู้อาจารย์ได้เรียนรู้อะไรคะ
คืออดีตคือเป็นนักเรียนที่พยักหน้าง่ายเกินไป แต่ว่าพอหลังจากอบรมครั้งนี้มันก็เหมือนกับว่าเราจะต้อง คิดและตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆ ให้เป็นมากขึ้นนะ
แล้วก็กิจกรรมที่ได้เนี่ยค่ะทุกกิจกรรมเนี่ยน่าสนใจค่ะบางทีเราเป็นครูเนี่ยเราบอกตามตรงเลยค่ะ มัน สอนง่าย ก็คือเนื้อหาพูดให้เด็กเข้าใจก็จบ แต่มันอาจจะไม่ประทับใจ แต่กิจกรรมเนี่ยมันจะฝังชอบกิจกรรมนี้แล้วมันจะโยงไปให้เราจดจำเนื้อหาได้ง่ายว่ากิจกรรมหลายกิจกรรมน่าสนใจ แล้วก็คิดว่าจะนำไปใช้ได้
เป็นวิธีที่แปลกใหม่ไร้ความเครียด สั้นๆง่ายๆ
ค่ะ
ก็เป็นการอบรมที่แบบทำให้เราไม่น่าเบื่อค่ะเพราะทุกทีแบบไปอบรมที่อื่นเราจะเบื่อมาก
สนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ แล้วก็ในที่สุดก็ได้มาถึงวันนี้ ก็รู้สึกว่าเป็นการอบรมที่มีค่า นะคะแล้วก็ประทับใจ
นะเสียงสั่น
แล้ว ก็เป็นอะไรที่มีคุณค่าแล้วก็ มีประโยชน์กับเด็กๆ เพราะว่ามันมีการพัฒนาครู ซึ่งจริงเราไปหาที่อื่นไม่ได้ ใครมาบอกมาสอนถ้าเราไม่ได้ทำจริง เราจะไม่เห็น ไม่ได้สัมผัสกับมัน
วันหนึ่ง ครูอาจจะสอนน้อยลง พูดน้อยลง บอกน้อยลง แต่ถามมากขึ้น และเด็กเราคิดเก่งขึ้น แล้วก็ในห้องเรียนเราจะได้ยินเสียงเด็กมากขึ้น แล้วเราก็จะเห็นเด็กพวกนี้เติบโตในสังคมที่กล้าพูดมากขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าเสียงของเขามีความหมาย เนอะไหมฮะในขณะที่ก็ทุกคนก็จะฟังกันมากขึ้นนึกถึงว่าคลาสของเรา นะฮะเป็นเด็กที่เราไปสอน แล้วเขาโตขึ้นมาเป็นเรา และในสังคมทุกคลาสเป็นแบบนี้หมด สังคมไทยอาจจะเปลี่ยนไปมาก